เมนูต้มจืดหัวไชเท้าของโปรดใครบ้างสำหรับไว้เมนูนี้เป็นเมนูโปรดเลย วันนี้หลังเลิกงานอากาศค่อนข้างดี และแสงก็ยังสวยด้วย
และ
ก็เลยเอาวิธีการทำมาฝากทุกคน วัตถุดิบทุกอย่างที่ไว้ใช้มีติดตู้เย็นอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นหัวไชเท้า หมูสับ กุ้งแห้งปลาหมึกแห้งหรือว่าน้ำสต๊อกก่อนอื่นเลยไว้จะล้างหัวไชเท้าให้สะอาดแล้วก็ปอกเปลือกหัวไชเท้าวันนี้ค่อนข้างอ่อนมากๆ ลูกขนาดกำลังน่าทานเลย พอปอกเปลือกเสร็จแล้วไว้ก็จะหั่นเป็นชิ้น จะใช้เป็นมีดหยักหรือว่ามีดหั่นเฉาก๊วย เวลาหั่นออกมาแล้วก็จะได้ลายสวยงาม หั่นเป็นชิ้นขนาดตามชอบได้เลย พอหั่นเสร็จหน้าตาก็จะประมาณนี้ น้ำสต๊อกที่ไว้จะใช้ต้มในวันนี้น้ำที่ได้จากการต้มไก่
นี้ เป็น
แล้วก็เกิดการเสียดายไว้ก็เลยฟรีซไว้ ตอนต้มไก่ไว้ปรุงรสแค่เกลือชมพู น้ำสต๊อกไก่ที่ได้ก็มีความหอมแล้วก็กลมกล่อมมากๆ แล้วไว้ก็จะเติมน้ำสะอาดลงไปเล็กน้อยด้วย เพราะว่ารู้สึกว่าน้ำสต๊อกค่อนข้างน้อยไป
เพราะ
ระหว่างรอน้ำเดือดก็มาพักกินคอหมูย่างโชว์เลย น้องคนนี้เขาดูมีความสุขจัง พอน้ำเดือดแล้วไว้ก็จะใส่หัวไชเท้าลงไป แล้วก็ตามด้วยหมูบดหรือว่าหมูสับที่เราเตรียมไว้ ตัวนี้ไว้เอาออกมาละลายน้ำแข็งในช่องธรรมดาได้หนึ่งคืนแล้ว แต่น้ำแข็งยังละลายไม่หมดไว้เลยใส่ยกก้อนไปเลย แล้วค่อยใช้ทัพพีคนให้หมูแตกตัว
เลย
ไว้จะใช้ทัพพีช้อนฟองด้านหน้าเพื่อให้น้ำมีความใส จากนั้นก็ค่อยใส่กุ้งแห้งแล้วก็ปลาหมึกแห้ง พอทำเมนูนี้ทีไรนึกถึงวัยเด็กทุกทีเลย เพราะว่าอาม่าชอบทำให้ทาน
เลย
น้ำซุปมีความหอมของกุ้งแห้งแล้วก็ปลาหมึกแห้ง ไว้ปรุงรสเพิ่มด้วยดอกเกลือผสมกระเทียมแล้วก็พริกไทย ตามด้วยกระเทียมเจียวเพิ่มความหอม แค่นี้ก็ได้ต้มจืดหัวไชเท้าร้อนๆไว้ตักซดแล้วค่ะ เพิ่มสีสันด้วยต้นหอมญี่ปุ่นซอยลงไปด้วย และในวันนี้ไว้จะทานกับปลาทูทอด ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นที่เหลือจากการทำสามชั้นทอดน้ำปลา แอบเสียดายก็เลยเก็บไว้ แต่พอทอดครั้งนี้เสร็จก็คงต้องทิ้งแล้ว ปลาทูเป็นปลาทูนึ่งที่ไว้แกะก้างออกเรียบร้อย ไว้จะนำไปทอดให้มีสีเหลืองทั้งสองข้าง กลิ่นน้ำมันมะพร้าวคือหอมมากๆ แอบแซวน้องคนนี้หน่อยเขาดูตั้งใจไปไหม น่าจะเป็นคนที่จริงจังกับทุกเรื่อง พอทอดปลาทูเรียบร้อยก็มาจัดลงกล่องค่ะ ใจจริงไว้อยากทำเป็นยำปลาทู แต่ด้วยความรีบเร่ง เลยขอทานแค่นี้พอ จริง ๆ แค่นี้ก็คืออร่อยมากๆแล้ว ใครที่ชอบเมนูแบบนี้ก็อย่าลืมเอาไปลองทำกันนะ ต้มจืดที่ไว้ทำก็คือเหลือค่อนข้างเยอะ ก็เลยจะทำทานเป็นมื้อเย็นของอีกวันด้วย ในตอนเย็นวันไม่ค่อยอยากทานแป้งเยอะ เพราะฉะนั้นไว้จึงใช้เป็นบะหมี่อัลมอนด์แทน ตัวนี้เป็นบะหมี่อัลมอนด์ที่ผสมผักเคลด้วย สามารถทำได้หลากหลายเมนู คนที่กำลังควบคุมระดับน้ำตาลก็สามารถทานได้ ไว้จะต้มเส้นให้สุกแล้วตักราดด้วยต้มจืดหัวไชเท้า ไว้จะเพิ่มความเป็น feel ญี่ปุ่นให้กับต้มจืดหัวไชเท้าด้วยชิโรดาชิ กลิ่นปลาแห้งคือหอมมากๆ เติมโปรตีนอีกหน่อยด้วยไข่ไก่สักสองฟอง ตักราดบนบะหมี่อัลมอนด์ แค่นี้ก็ได้อาหารอีกมื้อที่ไม่น่าเบื่อแล้วค่ะ แถมยังมีสุขภาพดีด้วย คนเมนูนี้เป็นเมนูที่ไว้อยากให้ลองมากๆ คือกลิ่นกุ้งแห้ง ปลาหมึกแห้ง แล้วก็ปลาแห้งจากชิโรดาชิ มันลงตัวกันแบบไม่น่าเชื่อเลย ช่วยเสริมรสชาติแล้วก็กลิ่นกันได้ดีมากๆ แล้วเอาไปลองทำกันนะ